ค่ะคุณบอยฮะ
โอ๊ยปล่อยนะป้า
ป้าไม่ปล่อยใครใช้ให้เองมาขโมยของคนอื่นกินโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพราะฉันหิวนี่
หิวก็ไปซื้อกินสิ
เพราะฉันไม่มีเงินจะไปซื้อได้ยังไง
หมายความว่ายังไงเองไม่มีเงินเองใส่ทองเส้นขนาดเนี้ยเองจะไม่มีเงินได้ยังไง
โอ๊ยป้าแล้วใครบอกนี่มันทองแท้นี่มันทองปลอมทั้งนั้นเลย
เองนี่นะคราวหลังอ่ะไม่มีเงินอ่ะมาขอกันดีๆก็ได้อย่ามาขโมยกันแบบนี้เอา ป้าให้ไปสองไม้
ขอบใจนะป้างั้นฉันไปละ
เอาเอาไป อืม ฮัลโหล บิวว่าไงลูก
แม่คะ หนูลืมเอกสารไว้ที่บ้าน แม่ช่วยเอามาส่งให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ตายแล้ว รออีกยี่สิบนาทีไหวไหมลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาที่บ้านและนั่งวินไปส่งให้นะลูก
ได้ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
จ้าลูก โชคดีนะเนี่ยใกล้จะพักเที่ยงพอดี บิวเอกสารที่ลูกลืมไว้ อุ้ยขอโทษค่ะป้าไม่รู้ว่ามีคนอื่นอยู่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันลืมเอกสารบางส่วนนะคะ ก็เลยให้แม่เอามาให้ แม่จ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก
เดี๋ยวนะ คุณบิว นี่แม่คุณเหรอ
ใช่ค่ะ แม่ฉันเอง
นี่เธอมีแม่เป็นคนใช้เหรอ
ไม่ใช่คนใช้ค่ะเป็นแม่บ้านค่ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณบิวคะ ฉันขอยกเลิกสัญญาที่จะเซ็นลงทุนร่วมกับคุณ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมอะเหรอ ก็เพราะว่าเธอมีแม่เป็นคนใช้ไง
เหตุผลแค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ เหตุผลแค่นี้มันก็มากพอแล้ว เธอมีแม่เป็นคนใช้ ฉันไม่ขอร่วมงานด้วย
ทำไมล่ะคะแค่บิวมีแม่เป็นแม่บ้านแล้วมันผิดตรงไหนทำไมคุณต้องปฏิเสธโปรเจกต์ของลูกสาวฉันด้วย
ฉันจะบอกให้ฟังนะ ฉันเป็นนักลงทุน มีเงินหลายสิบล้าน แล้วการที่ฉันมีเงินหลายสิบล้านเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าฉันอยู่ระดับไหน แล้วทำไมฉันต้องไปร่วมงานกับคนระดับล่าง ที่ยังปล่อยให้แม่ตัวเองทำงานเป็นคนใช้ <laughs> ถ้ามีคนถามฉัน จะให้ฉันตอบว่ายังไง ฉันมีหุ้นส่วนที่เป็นลูกสาวแม่บ้านงั้นเหรอ
จะมาระดับล่างระดับบนอะไรกัน แบบเนี้ยมันก็เหยียดชนชั้นกันนะคะ ป้าก็ไปทำงานของป้าเอง ลูกป้าไม่ได้บอกให้ป้าไปทำ ป้าแค่อยากไปทำงาน จะทำงานอะไรมันก็คนเหมือนกัน จะมาแบ่งชนชั้นกันทำไม
แม่จ๊ะ พอเถอะจ้ะ คุณแอนคะ ถ้าคุณแอนไม่อยากร่วมลงทุนกับฉัน เพียงเพราะว่าฉันเป็นลูกแม่บ้านเนี่ย งั้นก็ตามใจคุณค่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับคนที่ดูถูก เหยียดชนชั้นคนอื่นหรอกนะคะ
ฉันเนี่ยนะ เหยียดชนชั้น ฉันพูดความจริงต่างหาก แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่ฉันเนี่ยไม่ได้ร่วมลงทุนโปรเจกต์กับเธอ มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันเดือดร้อน หรือว่าสะทกสะท้านอะไร เพราะว่ายังไงเนี่ย ฉันก็ประสบความสำเร็จ เงินฉันก็มีมากกว่าเธอ แต่เธอเองต่างหาก ถูกปฏิเสธ พลาดโอกาสประสบความสำเร็จ <laughs> ชีวิตเธอก็คงจะย่ำอยู่กับที่ เป็นได้ก็แค่ลูกคนใช้นี่แหละ
หือ ปากเลยนะที่พูดเนี่ย
แม่ อย่า
ก่อนจะทำอะไรอ่ะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าที่นี่ ออฟฟิศฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภมาลากออกไป
แม่คะ เราไปกันนะคะ
จะว่าไปก็น่าเสียดายโปรเจกต์ของผู้หญิงคนนั้นนะครับ ไอเดียดีเชียว
ถึงไอเดียจะดี แต่ไม่มีเงินลงทุน มันก็เป็นได้แค่ไอเดียนั่นแหละ
คุณแอนไม่เสียดายเหรอครับ ที่ปฏิเสธโปรเจกต์นี้
ฉันก็เสียดายนะ เพราะดูจากโปรเจกต์ น่าจะทำกำไรได้มากเลยทีเดียว แต่สำหรับฉัน คนจนก็อยู่ส่วนคนจน ไม่สมควรได้รับโอกาสมาเชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมคนรวย ไม่งั้น มันจะมาแย่งโอกาสของเรา
บิว แม่ขอโทษนะ ที่เป็นต้นเหตุทำให้บิวต้องถูกยกเลิกสัญญา
แม่ แม่จะขอโทษฉันทำไม แม่ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ผิดสิ ก็เพราะแม่เป็นแม่บ้านน่ะ คนเขาก็เลยดูถูกบิว ไม่อยากร่วมงานกับบิว
ไม่จริงเลยแม่ มีแต่คนประเภทอย่างยายคุณแอนนั่นแหละที่คิดแบบนั้น นักลงทุนนิสัยดีๆมีตั้งเยอะแม่ ฉันไม่เคยเสียดายเลยนะแม่ ดีซะอีกที่ฉันได้เห็นท่าแท้ก่อนที่พลาดไปร่วมงานด้วย แม่ แล้วที่สำคัญเลยนะ ฉันไม่เคยอายคนอื่นที่ฉันมีแม่เป็นแม่บ้าน
แม่ขอโทษนะ ที่แม่ดื้ออยากทำงานนี้ทำให้ลูกต้องเดือดร้อน
แม่เลิกขอโทษได้แล้ว ฉันรู้ว่าแม่อยากทำงาน เพราะแม่ไม่อยากเป็นภาระฉัน แต่แม่ฟังนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันหานายทุนคนใหม่ได้ ฉันก็จะได้เปิดร้านอาหาร หลังจากนั้นน่ะ แม่ก็จะได้สบาย ไม่ต้องทำงานอีกแล้วจ้ะ
ต่อให้ลูกได้เป็นเจ้าของบริษัทแม่ก็ยังอยากทำงานอยู่เฉยๆอ่ะมันน่าเบื่อจะตายไปถึงแม่จะแก่นะแต่แม่ก็ทำตัวมีประโยชน์ได้นะ
แม่อะ
อุ๊ยบิวเดี๋ยวรอแม่แป๊บนะแม่ไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวแม่มา
เอาเอาแม่ ไปเลยเหรอ งั้นฉันรอตรงนี้นะแม่ เอา
ขอโทษครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
ผมเองแหละครับพอดีผมหิวมากเลยมัวแต่กินเลยไม่ได้มองทาง จนจนคุณเอกสารหล่นหมดเลย ยังไงผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ
ค่ะ
นี่โปรเจกต์คุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่โปรเจกต์ของฉันเอง ฉันทำมาขายนักลงทุนที่นี่ แต่ว่าโดนปฏิเสธไปค่ะ
ทำไมล่ะครับ
คุณบอยมาแล้วเหรอคะ
อ้าวคุณแอน โทษทีที่ให้รอนานนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะสำหรับคุณบอยเนี่ยรอนานแค่ไหนแอนก็รอได้ค่ะ <laughs> นี่เธอ ยังไม่กลับอีกเหรอ
ถ้ากลับแล้วจะเห็นเหรอคะ พอดีว่าฉันรอแม่ฉันเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เข้าห้องน้ำ ใครอนุญาตให้แม่เธอเข้าห้องน้ำที่ออฟฟิศฉันไม่ทราบ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณบอยก็พอดีว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเอาโปรเจกต์มาขายให้แอนนะคะแต่ว่าแอนอะปฏิเสธโปรเจกต์ของเขาไปอะค่ะเขาก็เลยไม่พอใจแอนก็เลยเชิญให้เขากลับบ้านนะคะ
อ้าว แล้วทำไมคุณแอนปฏิเสธโปรเจกต์เขาล่ะครับ ผมเห็นรูปโปรเจกต์เขาแล้ว ว่าน่าสนใจดีนะครับ
สวยแต่รูปจูบไม่หอม โปรเจกต์ดีแต่ว่ารสชาติอาหารนะคะยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเลยนะคะคุณบอย
คุณว่าอะไรนะคะ คุณยังไม่เคยชิมรสชาติอาหารฝีมือฉันเลยสักครั้ง คุณรู้ได้ไงคะว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ที่คุณปฏิเสธโปรเจกต์ฉัน เป็นเพราะว่าฉันเป็นลูกแม่บ้านไม่ใช่เหรอคะ
คุณบอยคะ คุณบอยอย่าไปฟังผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้พอโดนปฏิเสธโปรเจกต์เนี่ยก็รับไม่ได้ เลยสร้างเรื่องโกหกให้แอนดูแย่ค่ะคุณบอย แล้วก็พูดให้ตัวเองเนี่ยดูน่าสงสาร
ใครกันแน่คะที่โกหก โกหกหน้าด้านๆเลยด้วย พูดมาได้ไม่อายปากเลยนะคะ
ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
โอ๊ย
บอกให้ออกไปไง
โอ๊ยฉันบอกว่าให้ปล่อยปล่อย
ออกไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไปสิ
หยุดนะ จะทำอะไรลูกสาวป้า
มาก็ดีแล้ว ใส่หัวออกไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ป้าดา
อ้าว คุณบอย
คุณบอย รู้จักยายป้านี่ด้วยเหรอคะ
แม่ แม่รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ป้าดาแกเป็นแม่บ้านที่บ้านผมเองครับ
แหม บังเอิญจังเลยนะคะ แต่ว่าช่างเถอะค่ะ คุณบอย ฉันว่านะคะ เราเข้าไปคุยในบริษัทของฉันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าที่คุณปฏิเสธโปรเจกต์ผู้หญิงคนนี้เพราะรสชาติอาหารไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะคุณบอย แอนว่านะคะ อย่าไปสนใจสองแม่ลูกนี้เลยค่ะ เราเข้าไปคุยธุระกันในออฟฟิศดีกว่าค่ะ
ไม่ครับ ผมไม่อยากคุยกับคนโกหก
หมายความว่าไงคะ
ยังไม่ได้ร่วมงาน คุณก็โกหกผม แบบนี้ใจผมไว้ใจทำธุรกิจร่วมกับคุณได้ยังไง
ฉันโกหกคุณเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็รสชาติอาหารของผู้หญิงคนนี้ยังไงล่ะครับ ป้าครับ อาหารวันนี้ทำไมได้ใส่ปิ่นโตมาล่ะครับ
คือว่าอาหารพวกนี้ป้าเอามาจากบ้านป้าเองค่ะ ลูกสาวป้าเป็นคนทำ เขาให้เอามาให้เจ้านายชิมอะค่ะ
โห ยังไงต้องขอบคุณป้ามากเลยนะครับ แล้วก็ฝากไปขอบคุณลูกสาวป้าด้วยนะครับ เออว่าแต่ทำไมต้องใส่ปิ่นโตมาด้วยล่ะครับ
ลูกสาวป้าเขาอยากให้เสิร์ฟแบบนี้ค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา คนกินเข้าไปจะได้นึกถึงตอนวัยเด็ก ที่แม่ทำอาหารใส่ปิ่นโตไปให้กินที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับ
ลูกสาวป้าฝากบอกว่าถ้าทานอาหารพวกนี้แล้ว ชอบไม่ชอบอ่ะ ติชมได้นะคะ ลูกสาวป้าน่ะเขาจะได้เอาไปพัฒนาฝีมือ
อืม โห ป้าครับฝีมือลูกสาวป้าเนี่ยเปิดร้านอาหารได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ อร่อยมากๆเลยครับ เรื่องสัญญาธุรกิจที่เราจะคุยกันวันนี้ผมขอยกเลิกนะครับ
คุณบอย คุณบอยจะมายกเลิกตอนนี้ไม่ได้นะคะ แล้วฉันจะไปหาหุ้นส่วนที่ไหนทันล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องคุณเองครับ ผมไม่อยากร่วมงานกับคนที่มาพูดให้คนอื่นเสียหายแบบนี้
นี่คุณปฏิเสธร่วมหุ้นกับฉัน เพียงเพราะว่ายายป้าคนนี้เนี่ยนะ
ที่ผมปฏิเสธคุณก็เพราะตัวคุณเองนะครับ มา เราไปกันนะครับ
โถ่เว้ย รวยซะเปล่า แต่โง่ชะมัดเลย เฮ้ย จะไปหาที่ไหนทันวะเนี่ย
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ยที่คุณบอยเจ้านายป้าน่ะจะมาเป็นว่าที่หุ้นส่วนของว่าที่นักลงทุนลูกสาวป้า
ว่าแต่ป้ามาที่นี่ได้ไงครับ
อ๋อป้าเอาเอกสารมาให้ลูกสาวป้านะคะแต่ป้าไม่ได้โดดงานนะคะป้าเข้างานตอนบ่ายนะคะ
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยนะครับป้า
<laughs>
แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณบอยมากเลยนะคะที่ปฏิเสธการร่วมงานกับผู้หญิงคนนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าได้เอาคืนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> พอดีผมเป็นคนรักความยุติธรรมไม่ชอบคนโกหกอะครับ อ๋อจริงสิ แล้วเรื่องโปรเจกต์ของคุณล่ะครับคุณต้องใช้ทุนเท่าไหร่
เอ่อประมาณห้าล้านบาทค่ะรวมจดทะเบียน
งั้นเดี๋ยวผมลงทุนให้คุณเอง แลกกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ คุณพูดจริงเหรอคะ
คุณบอยจะลงทุนให้ลูกสาวป้าเลยคะ
ใช่ครับ พอดีผมชิมอาหารฝีมือลูกสาวป้าแล้วผมติดใจครับป้าอร่อยจนต้องเปิดร้านได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณบอยขอบคุณจริงๆค่ะแม่ ไปไหม
นี่แม่คุณเหรอ
ใช่ค่ะแม่ฉันเอง
คลิปโลอ๋อไปแอนต่อ
นี่
ต่อแอนยัง
ใช่
อ่าต่อเลยต่อเลยคลิปโลมาโอเคถ้างั้นนี่เอาใครอยู่บิวปอประดาเมื่อกี้ไปทูไปแล้วมา
ต่อเราก็มาป้าดา
นี่แม่เธอเป็นคนใช้เหรอ
ไม่ใช่คนใช้ค่ะเป็นแม่บ้าน
พี่เอาอีกแล้วพี่เอาอีกแล้วเออแยกสามกล้องมาย้อนแอนทีนะมา ติดไปที่หน้าผากซูชิห้าสี่ สาม
เหตุผลแค่นี้เองเหรอคะ
คลิปโลขออีกทีนะมันเป็นเหตุผล เหตุผลแล้วมันเหตุห้าสี่
ค่ะ
ทำไมคุณต้องปฏิปฏิเสธโปรเจกต์ของลูกสาวฉันด้วยมา
โอเคคลิปโลห้า
ทำไมคุณต้องปฏิเสธโปรเจกต์ของลูกสาวฉันด้วย
ฉันมีหุ้นส่วนที่เป็นลูกสาวแม่บ้านงั้นเหรอ
แล้วทำไมจะต้องเทียบระดับล่างระดับบนด้วยล่ะคะจะทำงานอะไร มันก็คนเหมือนกันจะมาแบ่งชนชั้น
คลิปโลเอาเลยนะครับแม่จะทำงานอะไรมันก็คนเหมือนกันนะครับมา
โอเค จะทำงานอะไรมันก็คนเหมือนกันจะมาแบ่งชนชั้นกันทำไมปากเลยนะที่พูดเนี่ย
แม่ อย่า
คลิปโลเขาที่วิวนะแม่นะครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยิน มา คลิปโลนะแม่นะครับมา
แม่คะ เราไปกันเถอะ
ได้คลิปโลคลิปโลพูดคลิปโลห้าสี่
อร่อยไหมอะ
สดชื่น
ครับพี่แอนย้อนหน่อยนะพี่แอนอย่าไปยอกเลิกกาแฟนะลูกมา
ไม่สมควรได้รับโอกาสฉันน่าจะใจในสังคมถึงไอเดีย
ดีๆมันก็จับแก้วขึ้นมากินมา
ไม่แล้วจากมันยิ้มอยู่มันทำหน้าอย่างเงี้ย
โอเค ห้าสี่
ถึงไอเดียจะดีแต่ไม่มีเงินลงทุน <laughs> ไม่มีโอกาสมาอยู่ในแน่ขอโทษค่ะ ไม่สมควรได้รับโอกาสมาเชิดหน้าชูตาอยู่เนี่ย
คลิปโลคลิปโลมา
<laughs> เห็นหน้าฉันเชี่ยว
ห้า
ไม่สมควรได้รับโอกาสมาเชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมคนรวย
ไม่เสียดายเลยนะที่สำคัญดีซะอีกที่ฉันเนี่ยได้เห็นท่าแท้เขาก่อนที่จะไปร่วมร่วมงานด้วยร่วมร่วมงาน
ต่อให้บิวเป็นเจ้าของบริษัท แม่ก็จะทำงานไปแล้วกูจำไม่ได้
คัท record โอเคเอ่อ แม่จ๋าเห็นเงาแม่ตรง reflect ตรงนี้นึงจ้ะ ใช่จ้ะตรงโอเคครับมา
ขอโทษครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
ครับโอเคเยี่ยม insert เลยห้าสี่สามสอง
ครับ
ดูตั้งแต่แล้วใหม่นะ insert ใหม่นะครับห้าสี่สามสอง ครับเห็นครับผมเนาะโอเค record ต่อนะครับพี่บิวก็ปึ๊บลงไปนะเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรปึ๊บแล้วก็ บอย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมพี่เองนะครับพอดีผมหิวมากกินไม่มองครับ
ครับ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 
เดี๋ยวผมมากันเลย
พูดเลยเออผมผิดเองนะครับพอดีผมหิวมัวแต่กินไม่ได้มองทาง เอกสารคุณเรื่องหล่นหมดเลยเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคสาม
โอเค
เห็นมือใครอยู่อ่ะเห็นแขนใครอยู่เลยนะ
เนมปะ
เออเน่แน่เลยที่ยกมือขึ้นเออเห็นแขนคุณชี้
เอาโปรเจกต์มาขายให้แอนนะคะแต่ว่าแอนน่ะไม่ได้รับซื้อโปรเจกต์ของเขาไว้
แต่ว่าแอนน่ะปฏิเสธเขาไปเขาก็เลยไม่พอใจ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ถ้า
ไม่เชื่อทำไมล่ะครับ
หืม
โปรเจกต์ของคุณแอนคุณแอน
โอเคเข้าพี่
โปรเจกต์ดีแต่ว่า
อืม
ถือถือ
โอ้โห
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
กูก็กำลังจะไปได้ทีนี้กูลืมบทแล้ว
เข้าไปเลย
ที่คุณไม่รับซื้อโปรเจกต์ฉันเนี่ยเป็นเพราะว่าฉันเป็นลูกแม่บ้านไม่ใช่เหรอคะ
คุณบอยคะคุณบอยอย่าไปฟัง
พี่โบเข้าไปแอนเข้าไปบิวตรงนี้อีกทีนะพี่บิวตรงนี้นะที่คุณปฏิเสธโปรเจกต์ฉัน
ผู้หญิง
โอเค
อ่าเข้านี้เลย
<coughs> ใครกันแน่คะที่โกหกโกหกหน้าด้านๆเลยด้วยกล้าพูดออกมาอ่ะอ่ะ
แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยดูน่าสงสาร
พี่โบขอขอโทษทีแบบหลุดโฟกัส
ให้แอนดูแย่ค่ะคุณบอยแล้วก็อืมแล้วก็ให้ตัวเองดูดีแล้วก็พูดให้ตัวเองดูน่าสงสารมา
คุณโต อ่า อ่า
จะทำอะไรลูกสาวป้า
ครับโอเคได้ไหมนะโอเคมา
แม่กินไหม
สี่แม่ต้องพูดนะหยุดนะ จะทำอะไรลูกสาวป้านะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยห้าสี่เดินเร็วเข้าไปเลยนะครับห้าสี่สาม
สวัสดีค่ะป้าดาค่ะ ละครเพิ่งจะจบไปสนุกไหมคะป้าดามีคำถามมาเช่นเคยคำถามมีอยู่ว่าบอยให้เงินบิวมาลงทุนเท่าไหร่และขอหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ใครรู้ช่วยตอบมาหน่อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าดาด้วยนะคะ ที่ช่องนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ